สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาดูไอ้ไข่ที่วัด นะครับ หลวงพ่อแปะนะครับนี่นะฮะตำนานแห่งการให้เลข ที่ถูกนะวันนี้เดี๋ยวเราจะเขย่าติ้วแล้วก็ขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่แล้วก็กุมารน้องก้าวกุมารน้องก้าวนี้ก็ให้เป็นสามสิบล้านทีเดียวนะ นะครับถูกกันหลายคนตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ครับเวลานี้เวลาเดียวกันนี้เลยท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภมาเขย่าติ้ว นะครับมาขอพร นะจากไข่ เด็กวัดเจดีย์ นะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาเขย่าติ้วเลยเผื่อมีโชคมีลาภนะเดี๋ยวผมดูให้ว่ามีอะไร <coughs> นะนี่ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาอยากให้ชมเลยแล้วก็พี่กุมารน้องก้าวน้องพี่กุมารน้องก้าวเนี่ยเห็นไหมกุมารที่นี่เขา เขารณรงค์เรื่องใส่ แมสด้วยท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหบรรยากาศช่าง มืดสลัว นะช่างน่ากลัวเหลือเกินสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเขย่าติ้วนะครับท่านผู้ชมจากกุมาร น้องไข่จากวัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมนี่นะกุมารน้องไข่จากวัดสว่างอารมณ์ที่บรรยากาศสดๆอุลมมาพอดีเลย เออบรรยากาศช่างวังเวงเจริญใจเหลือเกิน นะครับท่านผู้ชมนี่กุมารน้องก้าวนะครับที่วัดดังนะครับเดี๋ยวผมขอพรแล้วก็ขอเขย่าติ้วตรงนี้เลยท่านผู้ชมนะผู้ชมและผู้ฟัง นะนะครับ เดี๋ยวเขย่า เพราะตอนเนี้ย เหตุผลคือฝนมันจะตกอะนะ นะครับฝนจะตก จะรอดไหมนะ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขย่าติ้วก่อนจากพี่กุมารนะครับ ขอโชคขอลาภ ขอพึ่งพาวาสนาต่างๆบุญกุศล ขอสามตัวเลยขอสามตัวตรงๆนะครับ หนึ่งตัวออกมาแล้วผู้ชม เลขอะไร เก้าเห็นไหมนี่นี่เก้านะผู้ชมนะ จากพี่กุมารนะนะครับกุมาร เลขเก้าแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็น เลขหนึ่ง นะครับ แล้วก็เลขหนึ่ง แล้วก็เลขหนึ่งฮะ เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วพี่กุมารนะขอให้ถูกขอให้รวย จะไก่มาถวายจะสร้างองค์กุมารตรงตรงเนี้ย นะ มาให้แล้วก็เสื้อทหารหลายๆอย่างนะเก้าหนึ่งหนึ่งท่านผู้ชม นะครับจากกุมารไอ้ไข่นะครับเก้าหนึ่งหนึ่งท่านผู้ชมเนี่ย ของจริงนะครับนี่ ก็อยากแล้วนะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งนะ ท่านผู้ชมนี่ฮะ เปลี่ยนบรรยากาศเรามาตามโพเพบ้างนะเย็นๆอย่างเงี้ยพี่กุมารเขาจะให้โชคนะใจเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่บรรยากาศ นะครับที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีต้นไม้ตะเคียน นะครับ นี่ฮะบรรยากาศโอ้โห อันนี้นะผมว่าผมว่าฝนมันจะมาซะก่อนนะก่อนจะจบ นะท่านผู้ชมนะนี่ยังมีอีกนะยังมีแม่ตะเคียนเดี๋ยวเราไปขอแม่ตะเคียนจริงๆแล้วผมจะ จะจุดธูปแล้วก็บอกกล่าวแล้วก็ทำน้ำมนต์นะครับขอเลขจากวัดสว่างอารมณ์นะ ยังไงก็คืนนี้จะต้องจุดธูปแล้วก็ทำน้ำมนต์ขอเลขให้ผู้ชมได้ชมนะ นะครับจากวัดสว่างอารมณ์เนี่ยนะเดี๋ยวเราถ้าฝนตกนะฝนตกประการใดเนี่ยยังไงเราก็ต้องจุด นะครับเพื่อขอพรนะครับ เพื่อขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวนครชัยศรีนะที่ภาพสดๆนะผู้ชมนะ นะครับเนี่ย นะครับว่าไปมาหลายที่ นะครับเนี่ยนี่กองคือมาเลยท่านผู้ชมเห็นไหมกองที่เขา มาแล้วฝนมาแล้วท่านผู้ชม เออจะไม่ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราต้องเดินเร็วนิดนึง นะครับนี่คือบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์ นะฝนมาครับ เรามาตอนเงียบๆด้วยให้คนเงียบๆแล้วก็จะมาขอพร นะเขาเรียกว่ามาขอโชคขอลาภ วันนี้ยังไงก็ต้อง ทำน้ำมนต์ที่วัดสว่างอารมณ์ให้ได้ นะครับขอขอเลขให้ได้ นะครับ เราจะได้มีโชคมีชัย เนาะ คือบรรยากาศนะครับ ที่วัดสว่างตอนนี้ตอนเย็นแล้ว เดี๋ยวจะขอพร นี่นะฮะที่วัดสว่างอารมณ์เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม ฝนมาแล้ว นะฮะฝนมาแล้วจะไม่ได้เรื่องแล้วฮะท่านผู้ชม ผู้ชมว่าฝนมาเนี่ยมันจะทำให้ โครงการที่เราทำคืนนี้ ได้หัวอ่อนเนี่ย นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้มืดอีกนิดนึงนะครับตอนนี้อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์